ค่ะ แล้วก็ล่าสุดก็มีการจัด
ครับ
D2B Encore Concert ขึ้นมา
มีอีกแล้ว
ค่ะ เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะคะ
ครับ
ซึ่งต่อเชื่อว่าบรรยากาศภายในงานเนี่ยก็ประทับใจไม่แพ้กับครั้งแรกเลยทีเดียวค่ะบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ครับ เชิญเลยครับ
หลังจากที่เคยสร้างความประทับใจที่ยากเกินจะบรรยายไปแล้วเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในรอบ 11 ปีของบอยแบนด์อันดับหนึ่งตลอดกาลของประเทศอย่างวง D2B ที่ทำเอาแฟนคลับถึงกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ เมื่อได้เห็นภาพของ 3 สมาชิกอย่างบิ๊กแดนบีมมาร้องเพลงและเต้นบนเวทีร่วมกันอีกครั้ง ถือได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่และประทับใจที่สุดแห่งปี 2014 เลยก็ว่าได้ค่ะ แต่ก็มีแฟนคลับหลายคนก็แอบบ่นเสียดายเหมือนกัน ที่ไม่ได้ไปชมภาพความประทับใจเหล่านี้ เนื่องจากบัตรคอนเสิร์ตคิดถึง D2B Live Concert 2014 นั้น ได้ขายหมดในเวลาอันรวดเร็วเพียงไม่กี่สิบนาทีเท่านั้นค่ะ
สั้นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ
เมื่อมีกระแสเรียกร้องอยากชมคอนเสิร์ตของ D2B ออกมาอย่างหนักตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ทางต้นสังกัดของ D2B ก็เลยจัดหนักมาให้แฟนๆ ได้ฟินเวอร์กันอีกครั้ง กับมหัศจรรย์ความคิดถึง D2B Encore Concert 2015 ที่ได้จัดขึ้นไปเมื่อวันเสาร์ที่ 4 เมษายน 2015 ที่ผ่านมา ณ Impact Arena เมืองทองธานี ความพิเศษแบบนี้สามารถชมได้เพียงรอบเดียวเท่านั้น และกระแสความร้อนแรงของบอยแบนด์ระดับตำนานอย่าง D2B ก็สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการเพลงไทยอีกครั้ง เมื่อบัตรชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้นับหมื่นใบ สามารถจำหน่ายหมดในเวลาเพียงแค่ 7 นาทีเท่านั้นค่ะ ในวันงานคอนเสิร์ตก็เต็มไปด้วยความคึกคักเป็นอย่างมาก และในวันนี้คุณพ่อและคุณแม่ของ Big D2B ก็เดินทางมาร่วมชมมหัศจรรย์แห่งความคิดถึงนี้ด้วยค่ะ ทันทีที่แฟนคลับเดินเข้ามาภายใน Impact Arena ทุกคนก็จะได้พบกับป้าย standee D2B มายืนรอต้อนรับทุกคนอยู่ทั่วทั้งฮอลล์เลยค่ะ งานนี้ก็เลยมีเสียงกรี๊ดกราดถูกอกถูกใจจากแฟนๆ เป็นอย่างมาก และแล้วเวลาที่แฟนคลับทุกคนรอคอยก็มาถึง แดนบีมปรากฏตัวขึ้นมาบนเวที พร้อมกับเพลงช้าสุดไพเราะต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร และก็มีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษเมื่อบิ๊กปรากฏตัวขึ้นมาบนเวทีด้วยภาพโฮโลแกรม งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆกรี๊ดกันกระหน่ำจนดังสนั่นฮอลล์เลยทีเดียวค่ะ และทั้งสามหนุ่มบิ๊กแดนบีมก็มาชวนแฟนเพลงแดนซ์กระจายกับเพลงซ่าสันๆที่มีหลอกคนดูด้วยภาพโฮโลแกรมกับตัวจริงตัดสลับกันไปมาได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจสุดๆไปเลยค่ะ จากนั้นสองหนุ่มแดนบีมก็จะเต็มความมันกันต่ออีก2เพลงรวดจิ๊กซอว์และเพลงโอ้ยมึนเติบ นอกจากนี้ในเพลงไม่มีวันไหนไม่คิดถึงแฟนเพลงของ D2B นับหมื่นคนก็ทำเซอร์ไพรส์ทั้งสองหนุ่มโดยโปรเจกต์พิเศษด้วยแสงไฟอันสวยงามโดยที่แต่ละชั้นสีของไฟก็แตกต่างกันซึ่งเป็นภาพที่สวยงามเกินบรรยายจริงๆค่ะ และในเพลงหึง Big D2B ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งด้วยภาพโฮโลแกรมบนเรือขนาดยักษ์บนเวทีบรรยากาศในเพลงนี้ก็เต็มไปด้วยความซึ้งและน้ำตาเพราะแฟนๆบางคนถึงกับกลั้นน้ำตาแห่งความคิดถึงเอาไว้ไม่อยู่และงานนี้ D2B ก็ตอบแทนความรักของแฟนๆที่มีให้พวกเขามาอย่างยาวนานกว่า 14 ปีด้วยการขนเพลงฮิตมากมายเกือบ 30 เพลงมาจัดเต็มให้แฟนคลับได้ฟินเวอร์กันตลอดทั้งคอนเสิร์ตค่ะบอกเลยว่าคอนเสิร์ต D2B ในครั้งนี้เต็มไปด้วยอารมณ์และความรู้สึกต่างๆมากมายทั้งความสนุกรอยยิ้มแห่งความดีใจเสียงหัวเราะอันแสนน่ารักและคราบน้ำตาแห่งความประทับใจที่ยากจะลืมเลือนเป็นการปิดฉากคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายแห่งความทรงจำของพวกเขาในนาม D2B ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ
อื้อหือเห็นภาพบรรยากาศเราเรียกว่าประทับใจมากๆเลยค่ะพี่พุทธ
ใช่สำหรับแฟนๆของ D2B นะฮะจะต้องประทับใจแล้วก็คงจะต้องจำค่ำคืนนั้นไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียว
อืม ใช่แล้วค่ะ
นะครับเอาละครับเดี๋ยวแวะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าจะกลับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของวงการบันเทิงฝั่งเกาหลีกันนะครับ Monday is K Day เหมือนทุกๆวันจันทร์นะครับสักครู่เดียวกับ True Insider ครับ